เมื่อนี้นายเก้าจะมาตำข้าวเบื่อนะครับผมมา แกงหน่อไม้ใส่เห็ด ครับผม อันนี้ผม ต้มน้ำ ยานางนะครับผมแล้วก็ ตะไคร้นะครับผม แล้วก็ใส่เครื่องปรุงที่ตำลงไป แล้วนะครับผม คนให้เท่ากันนะครับผม คนไปเรื่อยๆนะครับผมจนกว่าให้มันติดนะครับผม ไม่ให้ติดม้นก้นก้นหม้อนะครับผม แล้วก็ใส่หน่อไม้ลงไป เห็ด บวบ บวบ แล้วก็ใส่เครื่องปรุงนะครับผม มันติดหม้อนะครับผม น้ำปลาร้าใส่เกลือนะครับผม คน คนให้เข้าเข้ากันนะครับผม เดี๋ยวข้าวเบื่อจะติดก้นหม้อ เดี๋ยวข้าวเบื่อมันจะติดก้นหม้อนะครับผมต้องคนไปเรื่อยๆนะครับผม
แล้วก็พูดว่า อ่า ทีนี้ก็รอสักครู่นะครับ ให้มันสุกก่อนถึงมาปรุงรสตามใจชอบ ถึงมาชิม อ่ารอสักครู่นะครับ ให้มันสุกก่อนแล้วก็ถึงมา ชิมรสตามใจ
ครับ มื้อนี้ มื้อนี้เดี๋ยวให้มันสุกก่อนนะครับผมแล้วก็ เราจะออกมาชิมอีกทีหนึ่งนะครับผม อืมจืดมากเลยนะครับผมแล้วก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปนะครับผม เครื่องปรุงนะครับผมหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็ใส่ ใบ ผักผักแห้งครับผม เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับผม มากินนะมากินกับในก้าวด้วยครับเด้อ คน มาเสียบๆกับในก้าวเลยครับเด้อ น่ากินบ่ครับ ครับ อ่า แกงเห็ดใส่เห็ดขมนะครับผม หอมหอมนะครับผมแล้วก็ใส่ผักขะแยงด้วยนะครับผม มากินกับในก้าวแซ่บๆนะกันนะครับ สวัสดีครับ <laughs> ถ่ายรูปถ่ายรูป